สวัสดีครับ นี่คือรายการเกษตรนัมเบอร์วัน by Wesco เราจะพาไปพบกับความเกษตรทั่วประเทศไทย รวมถึงไปพบกับเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ เพื่อที่จะได้รู้วิธีคิดของเขา และการต่อยอดในเรื่องของเทคโนโลยีในยุค สองพันยี่สิบสาม วันนี้เรามีอะไรจะนำเสนอตามมาครับ เป็น อี พี แรกต้องว้าวแน่นอนครับผม
止められないこの熱い想いは Only for you 抑えられないこの熱い恋は Only for you。
คุณผู้ชมครับ นี่ น้ำสตรอเบอรี่ปั่น เมื่อกี้เราอยู่ข้างนอกมันร้อนหน่อยนะนะครับ ตอนนี้ผมได้สั่งน้ำสตรอเบอรี่ปั่น แต่เป็นสตรอเบอรี่สายพันธุ์ญี่ปุ่น ขอโทษนะครับ ไม่ได้สั่งมาจากญี่ปุ่นนะครับ แต่ปลูกกันที่นี่ครับ และอยู่ข้างบนคาเฟ่นี้เขามีวิธีการปลูกอย่างไร พืชเมืองหนาวมาปลูกในประเทศร้อนๆอย่างเรา ที่สำคัญปลูกในกรุงเทพด้วยอ้าว สวัสดีครับน้องอะตอมนี่ไงครับผู้ชมน้องอะตอมคนที่ดูแลสวนสตรอเบอรี่ที่นี่นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ
ดีกรีไม่ใช่ธรรมดาครับคุณผู้ชม เพราะเขามีประสบการณ์การเรียนรู้นะครับ จากประเทศญี่ปุ่น เป็นไงบ้างครับน้องอะตอม
ก็ไปปลูกสตรอเบอรี่ที่ญี่ปุ่นมาไปเรียนรู้ว่า
อ่า
original ดั้งเดิมการปลูกสตรอเบอรี่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยครับเขาทำยังไง
อืม
แล้วก็นำกลับมาปลูกในประเทศไทยในกรุงเทพที่ฟาร์มตรงนี้ของเราครับ
อืม อืม
กลับไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยคุณภาพของสตรอเบอรี่เนี่ยเท่าเทียมกันเลย
อืม
สายพันธุ์ก็เหมือน รสชาติก็เหมือนวิธีการจัดการก็เหมือนรวมถึงความปลอดภัยในการรับประทานเพราะว่าที่ญี่ปุ่นทำยังไงเรายกรูปแบบของญี่ปุ่นมาอยู่ที่นี่เลย
อืม อืมอืม ยากไหมเวลาไปเรียนที่นู่น
ยากมีหลาย ๆ อย่างมีหลาย ๆ รายละเอียดที่เราต้องเก็บมา แล้วก็สิ่งที่ยากต่อนะครับก็คือประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศเมืองหนาวแล้วพอมาเป็นประเทศไทยที่เป็นประเทศเมืองร้อนต้องนำหลาย
อืม อ่าใช่ อืม
ๆ อย่างกลับมา adapt กันมีการนำมาปรับปรุง มีการนำมาเพิ่มแก้ไข
อืม
นะครับ
พื้นที่ตรงเนี้ยที่เราดูแลอยู่เนี่ย
ครับ
เท่าไหร่ครับ
รวมทั้งหมดแล้วตรงนี้นะครับแปดร้อย ตารางเมตร หรือประมาณครึ่งไร่นะครับมีสตรอเบอรี่ปลูกอยู่ราวๆเนี่ย
อือฮึ
หกพัน ต้น
ทำไมต้องมาปลูกบนดาดฟ้า ซึ่งจริงๆพื้นที่เนี่ยมันสามารถปลูกตามพื้นราบได้ครับ
จริงๆแล้วเราแค่จะนำเสนอครับผมว่าไม่ว่าจะปลูกที่ไหนปลูกบนดาดฟ้าปลูกบนดินปลูกในกรุงเทพหรือปลูกที่พื้นที่ไหนของประเทศนะครับก็สามารถที่จะปลูกสตรอเบอรี่ได้ด้วยนวัตกรรมด้วยโน้ตฮาวด้วยอะไรหลายๆอย่างของบริษัทเรา
อ๋อ การปลูกสตรอเบอรี่บนดาดฟ้านะครับ เป็นยังไงครับ คุณผู้ชมดูผลลัพธ์ของเขาปลูกบนนี้มากี่ปีแล้วครับ
ประมาณสี่เดือน
สี่เดือนเองเหรอ
สี่เดือนครับผม
สี่เดือนเอง แต่ว่าผลผลิตเยอะมาก
ใช่ครับก็ด้วยนวัตกรรมหลายๆอย่างนะครับการจัดการตัวต้นพืชนะครับการจัดการสภาพแวดล้อมนะครับก็ทำให้
อืม อืมอืม
หลายๆอย่างมันออกมาค่อนข้างไว
อากาศมันร้อนอ่ะ
ครับ
เรามีวิธีการปลูกยังไง
การปรับสภาพความความเย็นนะครับในโรงเรือนเราจะมีอยู่สองรูปแบบนะครับเราเป็นระบบไฮบริด
อืม อ่าโอเค ไฮบริด
ในช่วงกลางวันนะครับเราจะใช้ Pad and Fan เข้ามาเกี่ยวข้องหรือระบบ Evaporator นะครับ
ขอขอขออธิบายให้เห็นภาพนิดนึง
โอเค
ไฮบริดคือ
ลักษณะการไฮบริดก็คือระบบพัดลม
อ๋อพัดลมคือง่ายๆพัดลม
พูดง่ายๆดูดอากาศผ่านน้ำทำให้อุณหภูมิเนี่ยเย็นลง
โอเคครับผม
อีกระบบหนึ่งนะครับที่เราใช้ก็คือเป็นตัว heat pump นะครับซึ่งเป็นเครื่องปรับอากาศสำหรับการเกษตรจะทำให้อุณหภูมินะครับอยู่ที่สิบองศาเทียบเท่ากับสภาพแวดล้อมญี่ปุ่นเลย
อืม อืม แล้วอุณหภูมิปกติเนี่ย มันต้องอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
คร่าวๆในช่วงกลางวันนะครับก็ประมาณยี่สิบห้าองศา
อืม ยี่สิบห้า
ในส่วนกลางคืนนะครับก็ประมาณสิบองศา
ที่นี่มีสายพันธุ์อะไรบ้างครับน้องอะตอม
จริงๆแล้วในพื้นที่ครึ่งไร่ของเรานะครับมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับแต่ว่าสายพันธุ์ที่เราแนะนำให้กับลูกค้านะครับก็คืออากิฮิเมะแล้วก็
อากิฮิเมะโอเคอ่ะ
เบนิโฮเปะใช่ครับ
มันต่างกันยังไงครับสองสายพันธุ์นี้
ก็สองสายพันธุ์นี้เนี่ยจะเป็นสายพันธุ์ที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับก็อากิฮิเมะเนี่ยครับก็มีพื้นฐานที่ญี่ปุ่นเขาปลูกกันอยู่แล้วในประเทศไทยก็มีนำเข้ามาบางส่วนแต่เบนิโฮเปะเนี่ยครับเป็นตัวเด่นเลยเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่เราเพิ่งสามารถนำเข้ามาปลูกในประเทศได้
อืม อ๋อ อืม อืม ยากไหมในเรื่องของวิธีการดูแลเรื่องของการบริหารจัดการ
จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ทั้งหมดที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นความตั้งใจของเราเขาว่าเป็นความตั้งใจของเราคือหนึ่งต้นนะครับควรจะต้องมีกี่ใบหนึ่งต้นควรจะต้องมีกี่ดอกหนึ่งต้นควรจะต้องสูงเท่าไหร่ระยะเวลาการให้น้ำระยะเวลาการให้ปุ๋ยความเข้มข้นทุกอย่างเนี่ยครับขึ้นตรงกับความตั้งใจของเราเลยถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับเขาจะมีคำศัพท์อยู่นะครับก็คือเรื่องของการให้เขาโตกับการทำให้เขาโตตอนนี้สตรอเบอรี่ของนะครับเรากำลังทำให้เขาโต
อืม อืม
ตามที่เราต้องการอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วลูกจะเล็กลูกจะใหญ่เราสามารถที่จะจัดการได้
โหสวยมากเลยลูก
ครับครับ
ใช้ดินหรือใช้อะไรปลูกต้นสตรอเบอรี่ครับ
ครับ จริงๆแล้วถ้าลองเข้ามาดูตรงนี้ดีๆนะครับผมก็เราจะเป็นระบบปลูกแบบไม่ใช้ดิน
อืม อ้าวปลูก
เขาบอกว่าไม่ใช่ดินสงสัยปุ๊บแล้วตรงนี้คืออะไรนะครับตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยครับจะเป็น
อืม
peat moss หมดเลยระบบที่เราปลูกนะครับจะเป็นระบบ soilless culture
ครับ
สั้นๆนะครับก็คือเอ่อเราจะปลูกพืชแบบไม่ใช้ดินใช้อะไรก็แล้วแต่นะครับมาแทนเป็นดินในที่นี้นะครับก็คือใช้
อืม
peat moss peat moss นะครับมีความตั้งต้นของตัว วัสดุนะครับที่มีความบริสุทธิ์มากๆหมายถึงไม่มีสารเคมีไม่มียาฆ่าแมลงสองนี่ก็คือไม่มีปุ๋ยตั้งต้นทุกอย่างเป็นศูนย์
อืม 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 อืม
ในการปลูก
พอมันเป็น peat moss แล้วเนี่ยมันจะต่างกับการให้ปุ๋ยในดินกับปุ๋ยของ peat moss อย่างไร
โอเคความแตกต่างกันนะครับสมมติว่าเราเอาไปดินดินมาอยู่หนึ่งถ้วย
อ่าหนึ่งถ้วยอ่า
แล้วก็ peat moss มาอีกหนึ่งถ้วย
อ่าโอเค
โอเคสมมุติว่าเราใส่ปุ๋ยเข้าไปสิบ
อืม
peat moss เนี่ยครับจะมีปุ๋ยอยู่สิบ
อืม
แต่ว่าเราใส่ลงไปในดินเนี่ยครับเราไม่รู้เลยว่าตั้งต้นเนี่ยครับดินมีปุ๋ยเท่าไหร่
อืม
มีอะไรยังไงเท่าไหร่สมมติว่าเราใส่ไปสิบปุ๊บอาจจะเกินกว่าที่เขาต้องการก็ได้
อ่าสตรอเบอรี่จึงได้รับสิ่งที่เราให้อ๋อ
แบบที่เราต้องการได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แล้วให้ปุ๋ยอย่างไร
นะครับเราจะเป็นลักษณะของการปุ๋ยน้ำนะครับผสมปุ๋ยเข้ากับไปในน้ำแล้วก็ปล่อยมาปะตามรางนะครับเป็นลักษณะน้ำหยด
อืม อ๋อเป็นน้ำตามรางเป็นน้ำหยดโอเคโอเคก็คือบริหารจัดการทั่วไปมันต้องมีไหมช่วงเช้าให้เท่าไหร่ช่วงเย็นให้เท่าไหร่ช่วงกลางวันให้เท่าไหร่อย่างนี้อืม
ใช่ครับ ใช่ครับ เราต้องรู้ก่อนว่าช่วงไหนเขาต้องการน้ำยกตัวอย่างคร่าวๆธรรมดาเลยก็คือมีแสงพืชก็ต้องการน้ำเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วงเช้าๆนะครับเราก็จะให้น้ำช่วงเย็นๆเริ่มใกล้มืดเริ่มใกล้ค่ำเลยครับเราก็จะหยุดการให้น้ำ
เอ่อคร่าวๆเบสิก อืม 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 อ๋อก็คือต้องดูว่าเวลาเท่าไหร่เอออาโอเค
ใช่ครับ เวลาเท่าไหร่ ความเหมาะสมปริมาณน้ำความเข้มข้น
ความเหมาะสมด้วยแล้วปริมาณมันก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของปุ๋ยที่เราจะให้ด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
แล้วที่นี่ใช้ปุ๋ยอะไร
ใช้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยปุ๋ยละลายน้ำของบริษัทเวสโก้
อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวตามผมมาครับในห้องนี้นี่คือห้อง control ในการให้ปุ๋ยของฟาร์มที่นี่นะครับมันมีวิธีการขั้นตอนอย่างไรนะครับแล้วใช้เครื่องแบบไหนเดี๋ยวเรามาให้น้องอะตอมลองแนะนำให้เราดูครับผม
ตรงนี้เนี่ยหลักๆการให้ปุ๋ยของเรานะครับก็คือเป็นการให้ปุ๋ย เอ บี นะครับโดยที่มีปุ๋ยเข้มข้นนะครับอยู่ที่
อืม
ถังตรงนี้ถัง A ถัง B นะครับแล้วก็จะมีกรดในการปรับ
อืม
พี เอช นะครับเพราะงั้นแล้วตรงนี้จะเป็นปุ๋ยเข้มข้นพอถึงเวลาตามที่เรากำหนดนะครับปุ๋ยตัวเครื่องนะครับก็จะดึงปุ๋ยที่เข้มข้นมาผสมกับน้ำแล้วก็ดูดขึ้นไปใช้ข้างบน
ครับ อ่า อืมอืม แล้วระบบปุ๋ยเนี่ย เอ บี เนี่ยเราใช้กับอะไรบ้างในตึกนี้ครับ
ครับ จริงๆใช้ได้กับหลากหลายพืชเลยนะครับเพราะตัวที่เซนซิทีฟที่สุดเนี่ยครับคือสตรอเบอรี่เพราะฉะนั้นแล้วสตรอเบอรี่ใช้ได้กัญชาเมลอนมะเขือเทศนะครับสามารถใช้ได้หมด
อืม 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 อ๋อเพราะผมก็เห็นมีความกัญชาด้วยอ๋อก็ใช้ปุ๋ย
ใช่ครับ
เอ บี เหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ
ใช่ครับ ตัวเครื่องนี้ก็จะคือจะเป็นการตั้งค่านะครับว่าเราต้องการให้กี่โมงนะครับตั้งค่าที่ความเข้มข้นปุ๋ยเท่าไหร่นะครับแล้วก็ครั้งหนึ่งให้ทั้งหมดกี่นาทีเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นแผง
เครื่องนี้ อืม อืม อืม
control ทั้งหมด
อ่ะคุณผู้ชมดูนะเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยพอวันนี้ผมมาถึงสวนสตรอเบอรี่แล้วเนี่ยนะต้องขอชิมแล้วหน่อยแล้วว่ามันเป็นยังไงนะฮะ
จริงๆแล้วเรามีวิธีการเด็ดนะครับพี่หนึ่งนะครับโดยใช้วิธีการสองนิ้วของเรานะครับที่ข้อแรกของพี่หนึ่งนะครับ
ครับผม อืม อืม
หักเขานะครับให้เขาเนี่ยครับตั้งฉากกับตัวก้าน
อืม อืมปุ๊บแล้วก็
จับเขานิดนึงโอเคแล้วก็หักงอลง
อ่านิดนึง หักงอลงเก้าสิบองศา
ตะวันลงงี้ แล้วดึงเลยตึ๊บ โอเค
อ่าโอเค อ่านี่ดูคุณผู้ชมดูนะใหญ่ไหมดูแว่นผมนี่ใหญ่กว่าแว่นผมอีกนะอ่ะทีนี้มาถึงวิธีการกินละ
ครับ
กินยังไงนะครับน้องตอมแนะนำหน่อย
ได้ครับ วิธีการทานนะครับผมเราจะเริ่มจากการเด็ดขั้วข้างบนก่อน
อ่ะเด็ดขั้วข้างบนดูนะอ่ะคุณผู้ชมดูนะ
ขั้วสีเขียวนะครับ นะครับ
อ่าขั้วสีเขียวนะโอเคอ่ะ
โอเค ครับ ทีนี้ส่วนที่อร่อยที่สุดสตรอเบอรี่นะครับจะอยู่ที่บริเวณด้านล่าง
ด้านล่างตรงนี้นะคุณผู้ชมอร่อยที่สุดอยู่ตรงนี้นะโอเค
ใช่ครับเราจะเริ่มจากการกินด้านบนตรงนี้
อ๋อกินด้านบนก่อน
เพื่อจะเข้าไปล้างปากบางทีพี่หนึ่งอาจจะเพิ่งทานกาแฟขนมหืวานหรือว่าเพิ่งแปรงฟันมานะครับตรงนี้เนี่ยจะเข้าไปทำการล้างกินปุ๊บเคี้ยวเคี้ยวล้างปากแล้วสูดหายใจนิดนึงเอากลิ่นสตรอเบอรี่เข้าตัวนะครับแล้วก็กินส่วนที่เหลือ
อ ม อืม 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 อืม
ส่วนข้างบนนะครับจะทำให้ส่วนที่หวานนะครับยิ่งหวานขึ้น
อ๋อพันธุ์นี้พันธุ์อะไรครับอะตอม
อันนี้เป็นพันธุ์อากิฮิเมะครับ
วิธีการชิมดูนะ กินข้างบนก่อน อืมลมอร่อยมากเคี้ยวสักสองคำ เพื่อน้ำลายแตกฟองจากนั้น หวานเลยหวานเลยคุณผู้ชมรสชาติเปลี่ยนเลยอร่อยมาก แล้วเราปลูกอย่างเงี้ยมันไม่มีสารเคมีหรออะตอม
ครับ การที่ไม่มีสารเคมีนะครับมีสิ่งการันตีนะครับก็คือในโรงเรือนของเรานะครับมีผึ้งทำงานอยู่ผึ้งนะครับมีสองหน้าที่
อ๋อ อ่ะฮะ
หน้าที่แรกก็คือเรื่องของการผสมเกสรทำให้ผลใหญ่ทำให้ผลสวยนะครับอีกหน้าที่หนึ่งก็คือเป็นตัวบอกกับพี่หนึ่งเนี่ยแหละครับ
อืม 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 อืม
ว่าในโรงเรือนของเรานะครับปลอดภัยกับยาฆ่าแมลง
และห้องนี้คือห้องอะไรครับน้องอะตอมเห็นมีเรื่องราวต่างๆมากมายเลย
จะเป็น ใช่ครับจะเป็นนิทรรศการของบริษัทเรานะครับมีการทำหลายๆอย่างสตรอเบอรี่นะครับกัญชานะครับโรงเรือนนะครับแล้วก็ระบบปลูกต่างๆ
อืม สมมุติว่ามีเกษตรกรหรือลูกค้าเนี่ยสนใจอยากจะปลูกสตรอเบอรี่ด้วย
ครับ ครับ
สามารถปรึกษาได้ไหม
ตรงนี้ติดต่อเข้ามาที่เพจของเราได้เลยครับเพจฮารูเบอรี่นะครับใช่ครับ
โอเค เลย อ่ะโอเคนะครับพวกเราถ้าสมมุติสนใจนะก็สามารถติดต่อผ่านเพจได้เลย
นอกจากสตรอเบอรี่เราก็มีทำผักสลัดไฮโดด้วยครับผม
อ๋อ ทำไมต้นมันใหญ่กว่าปกติทั่วไป
ใช่ครับก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับเหมือนการปลูกสตรอเบอรี่ของเราเลย
พี่อยากจะไปศึกษาต่อ
ได้ครับยินดีมากๆเลยครับ
รบกวนน้องอะตอมหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้
ได้นะ โอเคครับ
ได้ครับ
ท่านผู้ชม อี พี หน้าผมจะพาท่านไปดูผักสลัดไฮโดรนะครับนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องอะตอมมากนะครับ
ครับ ครับขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ